สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้มาชมบอนสีลูกไม้ ป้ายชมพูขาวนะคะ ด่างขาว อันนี้เขาจะเรียกว่าบอนด่าง เพราะว่าเขาจะมีสีขาวสีเขียวมีสามสีในใบเดียวกัน สวยมากเลยมาดูสะอาดสะอ้าน ดูสวยหวานสะอาดตามากเลยค่ะ แล้วก็เขาก็จะแข็งแรงมากๆ เป็นบอนสีที่เป็นลูกผสมใหม่นะคะ เนี่ยดูค่ะ ใบระหว่างใบของเขาสวยๆ ซึ่งบอนสีเวลาที่เราปลูกอ่ะเราก็จะมีการผสมดอกไหนบานพร้อมกันเราก็จับผสมใช่ไหมคะ เราก็จะไม่รู้หรอกว่าตกลงเขาจะออกมาแบบไหน จนกว่าเขาจะโตและกัดสีเต็มที่ เราก็จะมีบอนสีประจำบ้านเราใช่ไหมคะ ก็สวยดี ซึ่งบางทีออกมาไม่สวยเราก็ทิ้งไป เพราะการผสมทีหนึ่งอ่ะได้เยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าผสมดอกเนี่ยจะได้เยอะแล้วก็จะต่างหน้าตาต่างกันไป แล้วแต่เขาจะเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่ ก็เหมือนเราเนี่ยค่ะบางทีพี่น้องเรายังไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะบอนสีเขาเป็นพี่น้องกันมาจากฝักเดียวกันเขาก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ดูแต่ละใบของเขานะคะ สวยๆเป็นชมพูด่างนะคะ ด่างชมพู สีสวยจริงๆเลยค่ะ หวานดี ซึ่งกว่าเขาจะโตแบบนี้ก็นานอยู่เหมือนกัน แต่เขาก็ต้นนี้ก็แข็งแรงค่ะ ใบไม่ค่อยตก เป็นบอนลูกผสมที่เจ้าของเขาก็ไม่ได้ตั้งใจให้ชมพูหรอกค่ะ เขาต้องการจะให้ขาวมากกว่า แต่ออกมาก็เป็นสีนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง การเลี้ยงบอนสีมันจะต้องมีการขยายพันธุ์ใช่ไหมคะ ถึงเราจะไม่ได้อยากขยายพันธุ์เลย เพราะว่าอย่างป้าสุเนี่ย ไม่ได้อยากให้ต้นบอนสีป้าสุออกดอกเลยแหละ เพราะต้นแม่เขาจะโทรมป้าสุไม่ชอบให้เขาโทรมอยากให้เขาสะพรั่ง เพราะเขาก็จะไปเลี้ยงลำต้นเอาไปเลี้ยงดอกซะจนใบในต้นเนี่ยโทรมไปหมดเลย ซึ่งป้าสุก็ไม่ได้ชอบหรอกค่ะ แต่บังคับเขาไม่ได้เนาะ บางทีพอมีดอกมาป้าสุตัดทิ้งเลย เพราะ ไม่ได้อยากที่จะผสมอะไรมากมาย <laughs> เพราะตอนนี้บอนสีจะเต็มไปหมดไม่มีที่จะวางแล้วค่ะ แล้วปล่อยให้เขาออกดอกมาเนี่ย เขาก็จะโทรมใบต้นแม่หรือกิ่งก้านเงี้ยค่ะ ก็จะดูไม่สวยเลยอ่ะป้าสุก็ไม่ค่อยได้ชอบอย่างนั้น ก็ชอบที่จะผ่ามากกว่า เพราะว่าเรากำหนดได้ใช่ไหมคะว่าเราจะมีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าโอ้โหผสมเกสรมานี่จะเต็มบ้านไปหมดบางทีก็เลี้ยงไม่ไหวนะคะ เพาะกันไม่ไหว เพราะเราจะดูว่าสวยไม่สวยเนี่ยก็ต้องดูตอนเขาโตเต็มที่แบบนี้ค่ะ ตอนเล็กๆบางทีเขาก็จะดูขี้เหร่ดูไม่สวยดูใบเขียวๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่โตขึ้นเขาอาจจะสะพรั่งแบบนี้ก็ได้ ซึ่งเราต้องดูตอนโตใช่ไหมคะ แต่กว่าจะโตนี่โอ้โหเลี้ยงกันหน้ามืด เพราะมันจะเยอะเต็มไปหมดนะคะ ช่วงหลังๆป้าสุจะไม่ค่อยได้คิดจะผสมหรอกค่ะ อยากให้เขาผ่ามากกว่า ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ